สวัสดีครับคุณพยาบาลครับ
สวัสดีค่ะ เป็นไรคะ
ปวดท้องสงสัยเป็นโรคกระเพาะ
เชิญนั่งนะคะ
ครับ นั่ง คุณหมอขึ้นมาสายเลยครับ
อ๋อ คุณหมอเพิ่นเคร่งครัดเรื่องกฎระเบียบค่ะ
กฎระเบียบกฎระเบียบอีหยังครับ
อันนี้
ไม่ใช่หรอ อ๋อ อยู่พี่ คนไข้ต้องมาก่อนเสมอ เดี๋ยวนะกู ตกใจยังเนาะ
นั่ง
ครับ
ซื้อยังล่ะ
ณเดชน์ครับ
เฮ้ย ซื้อณเดชน์
ครับ
เฮ้ย หน้าตาดีเอ้ามาหาหมอเป็นยังล่ะเนี่ย
ปวดท้องสงสัยเป็นโรคกระเพาะครับ
ปวดข้างไหนล่ะเนี่ย
ข้างขวาครับ
ข้างขวา ข้างซ้ายปวดบ่
ก็ปวดอยู่ครับ
ธรรมดาปกตินี่ กินเหล้าบ่นี่
ปกติในสถานที่ราชการเนี่ย คอยจะบอกกินเหล้าครับ แต่ก็หมอเมียสักบึกหนึ่งยังดีครับ
นี่มันโรคพยาบาลโอ้
หมอเมียอยากกินไปผู้เดียวนี่ล่ะ หมอสอนไว้บ่เนี่ย สอนไว้กินผู้เดียวบ่ได้เด้มันผิดจรรยาบรรณหมอหูบ่เนี่ย
โอ้ย หมอบ่ได้หมายความว่าจังซั่น คืออยู่บ้านน่ะ กินเหล้าจังซี่บ่
อ๋อปกติก็กินอยู่นิดนึงครับถ้ามิเจ้าพาไปหลายคนเนี่ยจะกินหลายขวดอยู่ครับ
อ๋อ
พอดีเมื่อวันก่อนผมไปหาหมออยู่อไม่บ้านพูด
ไปตรวจแล้วเขาว่าเป็นโรคหยังล่ะ
บ่พ่อครับ
เอา บ่พอก็ดีแล้วสิมาหาหมออีกเฮ็ดหยัง
บ่พ่อหมอครับ
บ่พอหมอ
ครับผมก็เลยมาหาหมอมองดีแล้วครับ
อ๋อ เป็นคนไข้
ครับ
อยากมาหาหมอ
ครับ
เป็นโรคกระเพาะ
ครับ
ข้างซ้ายก็ปวด
ครับ
ข้างขวาก็ปวด
ครับ
อยากหาย
ครับ
ปวดจนขึ้นปาก
ครับ
พยาบาล จับมัน
หมอจับผมเห็นอย่างครับเนี่ย
เอากสิรักษาให้นั่นเด้
เอ้า คุณหมอคะ คนไข้เป็นโรคหยังคะ
มันเป็นโรคพิษสุนัขบ้าขึ้นปากมันนี่
อนามัยเฮามียากันโรคพิษสุนัขบ้าขึ้นปากได้บ่คะคุณหมอ
มีเดี๋ยวสิรักษาให้ เดี๋ยวมันสิล่ามไปปากหมากับคนอื่น
โอ้ย
สักครู่สักครู่ จับมันไว้ในนั้น
ปล่อยปล่อยปล่อยกับแม่โอ้ย
เอาละ
อย่า
ปากหมาดีนะเดี๋ยวมันสิล่ามไปหาคนอื่น
อย่า
เดี๋ยวมันจะไปเอาผู้อื่นอีกปากหมาดีนะ ยังไงโรคกระเพาะหายยัง ด้านซ้ายหายแล้วบอกด้านขวาหายยัง แล้วก็อาการปากหมาหายหรือยังอ๋อหายแล้ว ดีแล้วถ้าบ่หายมารักษาใหม่เด้อยินดีสิรักษาให้ฟรี ดีแล้วอ่ะเอามันออกไป เอาออกไปเลย เออ
เฮ้ย มึงเป็นหยัง ปวดท้อง กูกับปวดท้อง มาที่มาขอยาโรคกระเพาะน้ำหมอคือกันเฮ้ย ก็เป็นที่กูกับบ่กล้าแล้วเด้อเมื่อกันหนอนก็
สำหรับคนที่ใส่ใจตัวเองฟังให้ดีนะครับ
เครื่องดื่มพืชผักซอฟหอมดี
เพียงแค่15 บาท
เพียงแค่15 บาท
เพียงแค่15 บาทเท่านั้นครับหาซื้อได้ตามร้านค้าใกล้ๆบ้านคุณนะครับ